เวลาที่เราถ่ายวิดีโอออกมานะครับแล้วเราอยากได้วิดีโอที่ดีเนี่ยมันมักจะต้องให้ความรู้สึกนุ่มนวลดูสบายตาเกิดการเคลื่อนไหวเวลาเราขยับมืออย่างนี้นะครับสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเหมือนงานภาพยนตร์แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับที่ผมกำลังอธิบายอยู่เนี่ยอันนี้เรียกว่า motion blur ครับ motion blur เนี่ยจะเป็นวิดีโอเราถ่ายออกมานะมันจะเห็นความเคลื่อนไหวนะครับเหมือนสายตาเราที่เห็นเวลาที่ผมขยับมืออย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามือผมไม่ดูแข็งๆนะครับอันนี้ก็คือวิดีโอที่ดีแล้วออกมาเป็น motion blur ทีเนี้ยปัญหาก็คือว่าเวลาที่เราถ่ายวิดีโอด้วยมือถือ motion blur ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับมันมีปัจจัยอยู่ สอง อย่างที่ผมจะอธิบายในวันนี้นะครับเราก็จะสอนในการถ่ายวิดีโอให้ได้ motion blur เหมือนการถ่ายภาพยนตร์มืออาชีพเลยเราไปดูกันครับว่า สอง เรื่องนี้มีอะไรแล้วเราจะถ่ายวิดีโอออกมาให้มันเหมือนงานภาพยนตร์ได้ยังไงครับคราวนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่าการเกิด motion blur ที่สวยเราต้องทำยังไงนะครับหลักการคือง่ายมากให้เราตั้ง shutter speed เนี่ยมีค่าเป็น สอง เท่าของ frame rate อันนี้คือง่ายสุดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นวิดีโอที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับผมถ่ายด้วย frame rate สามสิบ เฟรมเพราะงั้น shutter speed ต้องตั้งที่ หนึ่งต่อ หกสิบ แค่นี้นะครับ shutter speed มันก็จะสัมพันธ์กับ frame rate แล้วแล้วมันก็จะเกิด motion blur คราวนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้กล้องมือถือเนี่ยมันไม่สามารถเซตแบบ manual ได้เพราะงั้นเวลาเราถ่ายอัตโนมัติเนี่ย shutter speed แล้วก็ค่าทุกอย่างมือถือเขาเซตเองหมดเพราะงั้นก็จะมาถึงที่มาของวันนี้ครับว่าผมจะไปสอนในการทำยังไงให้กล้องมือถือเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอแล้วเซตค่าแบบที่เราต้องการได้แล้วก็สองคือทำยังไงให้ได้ motion blur ที่มันสวยและได้แสงที่โอเคครับ คราวนี้นะครับสังเกตนะครับอันนี้คือ iPhone นะครับเวลาที่ผมถ่ายวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเซตได้แค่ frame rate เห็นไหมนะครับเราไม่สามารถเซต shutter speed แบบที่เราต้องการได้นะครับเพราะงั้นเวลาที่เราถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ยนะครับมันจะดูแข็งๆเดี๋ยวลองให้นัชชาลองขยับมืออ่าเราจะเห็นว่าตรงมือน้องเขาเนี่ยมันดูแข็งๆนะครับมันไม่ smooth มันไม่ลื่นเหตุผลเพราะว่า frame rate เนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์กับ shutter speed เลยนะครับ shutter speed มันสูงมากนะครับมันก็เลยทำให้ตัววิดีโอของเราเนี่ยดูแข็งเกินไปทีนี้เราจะทำยังไงนะครับอ่ะง่ายๆดูขั้นตอนต่อไปเลยครับทีนี้ปัญหาแรกที่เราเห็นเมื่อกี้คือเรื่องของตัวแอปในการถ่ายมือถือนะครับเพราะว่าแอปเดิมๆจากตัวมือถือเนี่ยมันไม่ work นะครับเราต้องใช้แอปเฉพาะในการถ่ายคุณจะใช้แอปอะไรก็ได้นะแต่แอปที่ผมแนะนำตอนนี้นะครับเป็น iFilmic Pro นะครับอ่าลองดูตรงนี้นะครับแอปตัวนี้จะเป็นแอปที่เขาใช้ถ่ายวิดีโอแบบจริงจังด้วยมือถือนะครับข้อดีของมันคือมันเซตทุกอย่างเหมือนกล้องใหญ่หมดคือเซตทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็น shutter speed หรือว่าเรื่องของสีทุกอย่างเนี่ยมันสามารถทำได้เหมือนกล้องโปรทั้งหมดนะครับก็ลองไปเลือกดูถ้าเกิดว่าคุณมีแอปที่ถนัดอยู่แล้วนะครับสามารถใช้แอปอื่นได้นะแต่ผมแนะนำว่าที่ผมดูรีวิวในต่างประเทศนะครับแล้วก็ลองใช้ดูเนี่ยแอปตัวนี้โอเคนะครับแล้วก็ทำงานกับพวก gimbal ต่างๆได้เดี๋ยวไปดูว่าการทำงานมันจะเป็นยังไงครับคราวนี้เนี่ยผมเข้ามาที่ตัวแอปของ iFilmic แล้วนะครับอ่าแอปมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้มันก็จะคล้ายกับแอป iPhone เมื่อกี้นี้เลยแต่ว่ามาดูนะครับจุดที่มันต่างก็คือว่าผมสามารถเซต shutter speed ได้นะครับพอผมกดตรงนี้ปุ๊บอ่าจะเห็นว่ากล้องเนี่ยเขาเซต shutter speed หนึ่งต่อ พันสี่ร้อยสี่สิบ คือมันสูงมากนะครับ เพราะงั้นไม่แปลกที่เวลาเราถ่ายวิดีโอเมื่อกี้อ่า footage ออกมาเนี่ยมันเป็นภาพแข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้ผมถ่ายวิดีโอที่ สามสิบ เฟรมเนี่ยแล้วอยากให้ shutter speed มันสัมพันธ์กันทำยังไงก็ลด shutter speed ไปเลยนะครับ ลดไปเลย เราจะสังเกตว่าแสงมัน over เหตุผลนะครับ เพราะว่าเมื่อ shutter speed มันลดลง แสงมันก็จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น อันนั้นเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมแอปอ่าอย่างเป็นแอปเดิมๆจากตัวกล้อง iPhone เนี่ยมันถึงใช้ shutter speed สูงไปเลย เพราะว่าแสงมันล้นครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่า <laughs> ทำไมผมถึงต้องติดไอ้ตัวนี้ไว้อ่าเดี๋ยวจะมาดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับว่าไอ้ตัวที่ผมติดที่หน้า iPhone เนี่ยคืออะไรนะครับ ไอเนี้ยเขาเรียกว่า เอ็น ดี filter ครับ เป็น เอ็น ดี แบบปรับได้ หน้าที่ของ เอ็น ดี filter คือมันทำหน้าที่ลดปริมาณแสงลงนะครับ เพื่อให้ได้ปริมาณแสงที่โอเค กับการถ่ายวิดีโอของเรา อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะพื้นฐานของการรับแสงของกล้องเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ shutter speed มันลดลง แสงมันจะเพิ่มขึ้นมากนะครับ มันเหมือนเราลืมตานานๆนะครับ แล้วก็แสงมันเข้าที่ตาเราเยอะใช่ไหมมือถือเหมือนกันครับ เวลาที่ shutter speed มันลดลงเนี่ยแสงมันจะล้น พอล้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ เพราะว่ามันจะจ้าหมดเลย เราต้องใช้อะไรสักอย่างมาลดแสงลง ก็อันนี้เป็นหน้าที่ของ เอ็น ดี filter ครับ เดี๋ยวเรามาดูถ้าผมใส่แล้วมันจะได้ค่าแบบที่ผมต้องการไหมนะครับอ่าตอนนี้นะครับจะเห็นว่าแสงมัน over ถูกไหมเดี๋ยวผมจะเอา เอ็น ดี filter เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะนะครับอ่ะตอนนี้ผมใส่เข้าไปแล้ว จะเห็นว่า shutter speed หนึ่งทับหกสิบนะครับ frame rate ผมตั้งไว้ที่ สามสิบ แล้ว แล้วก็จะลองถ่ายวิดีโอให้ดูอ่าณชาลองขยับได้เลยนะครับ ขยับมือเลย จะเห็นว่าตรงมือน้องเนี่ย motion blur มันนุ่มนวลแล้ว เห็นไหมนะครับ มันเป็นเหตุผลเพราะว่า shutter speed เราลดลงต่ำ แล้วก็พอแสงมัน over แล้วก็เอาของหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือตัว เอ็น ดี เนี่ยมาลดแสงลง เห็นไหมอ่าเพราะงั้น motion blur ก็จะสวยงามนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับ จากการอธิบายมายาวๆเนี่ย เพราะว่าพื้นฐานมันเยอะหน่อย ก็คือว่า หนึ่ง เลยกล้องมือถือนะครับ เขาจะตั้งค่า auto ทั้งหมดให้ เพื่อให้เราถ่ายได้แสงที่พอดี แต่ว่า motion blur มันจะไม่เกิด เพราะมันไม่ได้สัมพันธ์กับ frame rate ที่เราเลือกไว้นะครับ หลักการก็คือว่า shutter speed ต้องมีค่าเป็น สอง เท่าของ frame rate แล้วก็อย่าลืมนะครับ หาแอปสำหรับมือถือในการถ่ายวิดีโอแบบโปรเลย เราจะได้เซตค่าแบบ manual ทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น shutter speed เมื่อกี้ เราก็ต้องใช้แอปอย่าง iFilmic Pro ที่ผมใช้นะครับ ก็สามารถตั้ง shutter speed ได้ตามต้องการ แล้วก็ปัญหาสุดท้ายที่จะเกิดคือเมื่อ shutter speed ต่ำลงแสงมันจะ over นะครับ เราต้องใช้พวก เอ็น ดี filter แบบนี้มาลดแสงลงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่เข้าไปเนี่ยแสงมันจะ drop ลง เราก็สามารถใช้ shutter speed ต่ำได้อย่างที่เราต้องการเท่านั้นเองครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบคำถามให้ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอด้วยมือถือนะครับ ส่วนใครนะครับอยากติดตามการตัดต่อวิดีโอด้วย iPad หรือว่ามือถือเนี่ยสามารถติดตามน้องนัชชาได้เลยที่เพจ
โลกของคนตัวเล็กค่ะ
เพราะว่าเพจน้องนัชชาเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้ว แล้วก็นัชชามีหลายสิบตอนแล้วเนาะเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ
ใช่
สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ มือใหม่เนี่ยตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเนี่ยติดตามน้องนัชชาได้เลยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ